จะไหวไหมเนี่ยตอนเนี้ย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มา
The cat is on site.
เฮ้ยมาถึงเจอเลยว่ะเฮ้ย ตรงนี้จังวะ โอ้ยเจอแมวเลย งามแล้วงามแล้ว หนีก่อนละ ใครจะอยู่ให้โดน ขึ้นไปข้างบนยังไงวะ ก็ว่า EXP อยู่ข้างบนนั่นแหละ อ้าวได้ครบแล้วเหรอ EXP อ๋อ
Move out and grab the cheese.
เรียบร้อย ตัดฟ้าดีกว่าโอ้โห โอ้โห
Teammate has pushed a wedge of cheese through.
หนักเลยกูมาถึงโดนตีเลย โอ้ย ทนหมาจับอีก อย่านะหมาอย่าตื่นนะ เฮ้ยแมวมาอีกแล้ว กับดักอยู่ไหน นี่ไง แมวไปแล้วแมวไปแล้ว อุ้ย ระเบิดเหรอวะ มาเร็วต่อตูดกันต่อตูดกัน อุ้ยอุ้ยแมวหายตัวมา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ้าวเธอไม่หายตัวช่วย เธอมานี่ดิเธอมานี่ดิ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เขาอยู่ข้างบน เดี๋ยวขึ้นมาอยู่เฉยอยู่เฉย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
อยู่เฉยอย่าโดด กดรักษา อ้าวเธอไม่ได้รักษาให้เขาเหรอวะ พร้อม ไป แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่ เฉือนแม่งเลย เฉือนแม่งเลย กินก่อนไม่ต้องกินนมเรื่อยๆไปถึงจะดี กินอาหารเรื่อยๆ โอ้โหกูนี่โง่จริงๆเลย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เฮ้ยแมว มาแล้ว เฮ้ยแมวอยู่นี่ แมวเจ็บนะ เขาได้ยาหายตัว
A teammate has been caught. A teammate has been tied to a rocket.
มาเด้ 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 นี่ไงเข้าหัวไปเด้ เข้าหัวไปเด้ อุ้ย อุ้ยแมวมาเกือบไม่รอดแล้วกู
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
Come get the cheese with me.
The wall crack has appeared.
ไปประตูเปิดข้างบน รีบปาไปรีบปาไปแมวกำลังไปเร็ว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  โอ้ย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 โดดตรงอีกกู ต้องกินก่อนเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวเอง แมวเหรอ แมวเจ๋งใช่ไหมแมวเจ๋งใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ยมึงตีกูเหรอ มาเฉือนดิมาให้เฉือนดิ